เดี๋ยวโตอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวก่อนทำไมแกเรียกยูมิว่าโตล่ะใช่แล้วเอิร์ธ เฮ้ย เอาล่ะผมจะบอกความจริงแล้วกันนะผมว่าพวกพี่จะเชื่อยูมิก็คือโตที่อยู่ในร่างผู้หญิงอะไรนะ เดี๋ยวก่อนแกเมายาสลบเหรอใช่หรือว่ายาสลบยังไม่หมดฤทธิ์เฮ้ยนี่ผมพูดความจริงนะเนี่ยเอาง่ายเลยก็คือปู่ของไอ้โตได้เข้ามาที่นี่เพื่อมาขุดหลุมศพ เพื่อเอาเศษกระดูกของไอ้โตไปใส่เครื่องที่สามารถฟื้นคืนชีพคนตายได้แต่ว่าเครื่องนั้นมันดันขัดข้องอ่ะก็เลยทำให้ไอ้โตกลายเป็นผู้หญิงอ่ะ มันดูเหนือธรรมชาตินะเครื่องชุบชีวิตที่มันมีจริงเหรอก็มีจริงสิไม่งั้นไอ้โตมันคงไม่มาอยู่นี่หรอก เอาง่ายๆนะเอิร์ธพวกพี่ไม่เชื่อ ไม่เป็นไรอ่ะพี่ถึงพวกพี่ไม่เชื่อผมก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนี่แกจะไปไหนอ่ะไปหาไอ้โตเดี๋ยวแผลแกยังไม่หายดีเลยนะช่างเหอะเฮ้ยไอ้โตไปไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ย โต โต อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นั่นไงโตเอาเอิร์ธเดี๋ยวแกออกมาทำไมเนี่ยแผลแกยังไม่หายดีไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยฉันเล่าความจริงให้พวกนั้นฟังแล้วนะ เล่าแล้วเหรอใช่อ่ะพวกนั้นไม่เชื่อเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ยแล้วบอกคุณสกายเรื่องฆาตกรยังบอกแล้วล่ะคุณสกายกำลังเตรียมแผนอยู่โอเค เฮ้ย เอิร์ธ พี่ เดีย เฮ้ย แกจริงๆใช่ไหมโต ใช่ฉันเอง เอางี้ ฉันจะเชื่อก็ได้ว่าแกคือโตแต่แกต้องตอบคำถามพวกฉันมาก่อนคำถามเหรอ ฉันชื่ออะไร ชื่อเอิญเป็นพี่สาวของเอิร์ธ แล้วนั่นล่ะใคร เดียเพื่อนของฉัน โอเคจะเชื่อก็ได้ว่าเป็นแก เอางี้เพื่อความ มั่นใจว่าไอ้นี่คือโตจริงโตตอนที่แกไปเปิดกระโปรงเดียเดียใส่สีอะไรสีชมพู โอเคฉันเชื่อแล้วคำถามโรคจิตอ่ะไม่แค่มันคนเดียวที่ตอบได้เอ้า โอเคถือว่าเชื่อแล้วใช่ไหมนี่คือไอ้โตน่ะเชื่อก็เชื่อ แล้วมีใครนอกจากพวกเราที่รู้ไหมว่าไอ้นี่คือโตอ่ะ รู้คุณสกายฮะสกายเหรอ ใช่พวกผมรวมแก๊งกันเพื่อปราบฆาตกรแต่ว่าปราบไม่ได้สักทีน่ะเพราะว่ามันเก่งเกิน เฮ้ยพี่เดียผมขอบอกไปเลยนะผมขอปิดฐานตรงนั้นไว้ก่อนเพราะว่าไอ้ฆาตกรน่ะ มัน รู้ว่าเรามีฐานทัพแล้ว เอ้ยอุตส่าห์สร้างมาเดี๋ยวเถอะฉันเป็นคนสร้างกับเอิญนะไม่ใช่พวกแก เฮ้ย เออ ยินดีต้อนรับกลับโต แต่ว่าไปอยู่ในร่างผู้หญิงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแน่นอน โอ้โหหลงตัวเองนะเนี่ยเอาล่ะไหนๆก็รู้ความลับกันแล้ว มาร่วมจัดการฆาตกรเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจัดการฆาตกรนั้นแกต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อนเพราะว่าแผลแกยังไม่หายดี ใช่เอิร์ธออกมาแบบนี้มันน่าเป็นห่วงนะ คุยตรงนี้เสร็จเดี๋ยวฉันกลับไปโรงพยาบาลแล้วโอเค เฮ้ย อ๋อพี่เดียระวังด้วยนะเพราะว่าไอ้ฆาตกรน่ะมันกำลังเล่นงานพวกพี่สองคนอยู่อ่ะฮะเล่นงานพวกฉันเหรอใช่มันบอกว่ามันจะเล่นการตัวคนที่ใกล้ชิดผมอ่ะ เฮ้ยเวแล้วไงอยู่ในคุกก็อันตรายอยู่แล้วนี่ต้องมาเจอกับฆาตกรอีกโอ้โหหัวจะปวด นั่นแหละพี่ เออเจ็บเอาเถอะน่า ฉันว่าแกควรไปนอนพักผ่อนก่อนนะ เออจริงด้วยพี่เดียพาเอิร์ธไปส่งโรงพยาบาลก่อนโอเค ว่าเดียโอเค เฮ้ยแกกับฉันต้องมีเรื่องที่คุยกันโตโอเคเอิญ เฮ้ย นี่นายเดินไหวใช่ไหมเดินไหวอยู่ เฮ้ย ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าไอ้โตมันจะฟื้นคืนชีพมาได้เนี่ยเออ เอาเถอะนะ เอิร์ธ